What are the main reason for returning back shower to shower to Thailand?
Shower to shower used to be cooling powder, but nowadays it's no longer used. So we were looking for a big category, and shower gel is a big category. It took us some years to develop the perfect formula, and we are very proud to have developed it in Thailand and manufactured in Thailand. So we are very happy to relaunch Shower to Shower now.
โอเค เดี๋ยวขอแปลให้คุณโคมนิดนึงนะคะ เป็นภาษาไทยก็คือถามว่าทำไมถึงเอา shower กลับมาทำการตลาดอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ คือก่อนหน้านี้ เราขายเป็นแป้งเนื้อ shower to shower เป็นแป้งเย็นในอดีตที่โด่งดังมากๆนะคะ แต่ด้วย แป้งอะค่ะมีการใช้ที่ลดลงนะคะ ประกอบกับ category มันลดลงด้วยตลาดลดลง คนใช้แป้งน้อยลงด้วยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นครีมอาบน้ำนะคะ เพราะว่าตลาดครีมอาบน้ำค่ะเป็นตลาดที่ใหญ่มากประมาณ 7,000 กว่าล้านนะคะ ซึ่งเราใช้เวลาประมาณ 2 ปีในการ develop สูตรที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ คนไทยได้ใช้ครีมอาบน้ำที่เป็นสูตรที่ดีที่สุดเท่าที่มีได้ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณคมตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนจากแป้งเป็นครีมอาบน้ำค่ะ
พี่ก็ยังขาดแป้งเย็นอยู่นะ
จริงเหรอ โอเค
การกลับมาในรอบ
เดี๋ยว
40 ปีนี่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างของ Shower to Shower
การเปลี่ยนแปลงก็คือ 1 เปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เปลี่ยนจากแป้งมาเป็นครีมอาบน้ำที่เราคิดว่าสูตรที่เราทำมาเนี่ยเป็นสูตรที่ดีมากๆนะคะ สิ่งที่ จะบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่เราอะเอากลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องของเพลงนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆ ก็คือเรื่องของพรีเซนเตอร์แน่นอนนะคะ คือน้องพีพีคืออย่างที่ตะกี้ ขวัญพูดไปบนเวทีอะค่ะ ก็คือคนรุ่นเก่าอะรู้จักด้วยเพลงอยู่แล้วด้วย music marketing เพลง Shower to Shower ในยุคก่อนใครๆก็รู้จักนะคะ แต่สำหรับคนรุ่นใหม่อะที่ไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนนะคะ เราก็คัดสรรพรีเซนเตอร์ ที่ดีที่สุดในยุคนี้นะคะ
อ่า
เพื่อที่จะ เป็นอะไรอะเป็นคนที่สามารถทำให้คนอะรุ่นใหม่รู้จักแบรนด์ Shower to Shower แล้วอยากลองใช้แบรนด์ Shower to Shower นะคะทำไมถึงเลือกน้องพีพี
เรื่องพีพีใช่
นะคะ เพราะว่าดูผิวน้องสิ
อ่า
ดูผิวออร่า คือตอนไปทำถ่ายทำน่ะ retouch น้อยมาก กับพีพีเนี่ย retouch น้อยจริงๆ เพราะผิวพีพีดีจริง ๆ นะคะสองเรารู้สึกว่าครีมอาบน้ำอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงเท่านั้น เพราะผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำเนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริง ๆ แล้วพีพีสามารถ represent ได้ว่าครีมอาบน้ำเนี่ยผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ ใครๆก็ใช้ได้จริง ๆ นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงเท่านั้นถึงจะขายครีมอาบน้ำได้
มันเป็น music marketing ด้วยพีพีคือใช่เลยใช่ไหม
ด้วยค่ะ คือตอนที่เราเอาเพลงกลับมา พอเราฟัง mood and tone ของเพลงอะค่ะ มันคือเป็นเรื่องของ relationship มันเป็นเรื่องของความ อาลัยอาวรณ์มันเป็นเรื่องของเราอยากอยู่กับคนที่เรารักอะค่ะแล้วพอเราดู storyboard ทั้งหมดอะ มันเป็นใครไม่ได้อะ ที่จะ represent ได้ดีเท่าพีพีอะแล้วพีพีก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆที่คิดว่าทุกคนคงเห็น MV แล้วออกมาได้น่ารักมากแล้ว จำได้เลยวันที่ launch MV เนี้ย Twitter แบบพุ่งเลยค่ะ คือวันนั้นได้อันดับ 2 คือแบบทุกคนรอคอยมากที่จะดูแล้วก็ขอบคุณพีพีจริงๆ
ติดเทรนด์
ขอบคุณครับ
ที่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังจากการที่รอคอยดู MV Shower to Shower ในยุค 2023
งั้นต้องถามพีแล้วแหละ
ทั้งหมดอ่า
รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจครับดีใจก็เหมือนที่พี่พูดบนเวทีเลยว่าก็ตอนแรกที่ติดต่อมาก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย ครีมอาบน้ำจริงๆเหรออะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเออปกติมันก็ใช้พรีเซนเตอร์มาเป็นผู้หญิงตลอดอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็ได้พี่มาพี่ก็รู้สึกว่าเออดีใจมากๆครับผมขอบคุณ Shower to Shower เหมือนกันครับที่เชื่อใจในตัวพี่ด้วยนะครับ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นครั้งแรกที่เรากล้าฉีกกฎวงการโฆษณาของครีมอาบน้ำจริงๆค่ะให้เป็นพีพีแล้วก็ในเพจที่แฟนคลับพีพีเองหรือคนที่ตามเพจ Shower เองอะค่ะก็ชื่นชมในการกล้าเปลี่ยนแปลงวงการโฆษณาของครีมอาบน้ำที่มาใช้พีพีแล้วก็พี่หวันก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับแบรนด์อย่างดีมากๆค่ะ
งั้นให้คุณหวันฝากหน่อยครับมีกี่กลิ่นกี่อะไรมีกี่สูตร
ก็มี 3 สูตรอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีฟ้ามันจะมีความเย็นนิดนึงนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆนะคะ ใช้แล้วก็สดชื่น คือคอนเซปต์ของ Shower ค่ะ มันคือความสดชื่น เอาคอนเซปต์เดิมกลับมาเลยความสดชื่น ตั้งแต่แป้งแล้วก็มาเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ก็มีส่วนผสมของสาหร่ายกับดอกแจลิลี่นะคะ แต่ทุกอันมีผสมของ ที่บอกเอไทยากับ Aqualock เก็บความชุ่มชื้นผิวนะคะ สีชมพูค่ะ มีส่วนผสมของดอก peony นะคะ แล้วก็น้ำออร์แกนิกกุหลาบบวกเบอร์รี่ แล้วก็สีชมพูจะหอมมากๆ ผู้หญิงใช้ฟินมากเวลาอาบน้ำ สีเหลืองค่ะ honey เป็นน้ำนมผึ้งบวกกับวิตามินอ e สำหรับคนผิวแห้งนะคะ เราต้องการความชุ่มชื้น แต่ 3 กลิ่นจริงๆ ทุกคนน่ะเวลาได้ feedback กลับมา ทุกคนรู้สึกชอบมากๆ เพราะว่า 1 อาบแล้วไม่ลื่นตัวนะคะ ล้างออกหมดเกลี้ยง แล้วกลิ่นดีมากๆ แล้วก็สามารถ ปกป้องนะคะแบคทีเรีย 99.9 นะคะ ขอฝาก Shower to Shower ไว้ในห้องน้ำของทุกๆท่าน ทุกๆคนในที่นี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบ
ับ
ครับขอบคุณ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 ครับ
คุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ